ค่ะกระซิบบอกเล่ามาแล้วนะคะ มาพร้อมกับรถกระบะมือสองกันเช่นเคย เราคัดสรรรถสวยๆมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ถ้าถูกใจแต่ละคลิปจะมีเบอร์โทรศัพท์ของผู้ขายโดยตรง ใส่ไว้ให้ใต้คลิปนั้นๆเลยค่ะ เพื่อเป็นช่องทางการติดต่อโดยตรงระหว่างผู้ที่สนใจและผู้ขายนะคะ คันนี้นะคะรถ Isuzu D-max SLX ปี 06 แจ้งจดในปี 07 ค่ะ ราคา 119,000 บาท กระจกไฟฟ้า เครื่องดี แอร์เย็น คัสซีสวย หน้าเดิม ภายในรถสวยค่ะ ภาษีปี 68 เอกสารต่างๆ มีให้ครบ พร้อมโอนนะคะ เรียกว่ารถสภาพดีเลยนะคะทุกท่านพร้อมใช้พร้อมขับได้เลยนะคะ ราคาก็ถูกแบบจับต้องไปใช้สอยกันได้ สบายๆนะคะ เดินทางใกล้ทางไกลขับขี่กันได้ค่ะ หรือว่าจะนำไปประกอบอาชีพนะคะ ก็ยังพร้อมใช้งานกันอยู่ค่ะ พิกัดดูรถได้แถวตัวเมือง จังหวัดนครปฐมนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายอยู่ใต้คลิปค่ะ สามารถโทรคุยกันได้ นัดไปดูตัวรถด้วยตนเองนะคะ ก่อนตัดสินใจและไม่มีบริการส่งค่ะ สนใจต้องเดินทางไปดูเองเท่านั้นนะคะ ในวันนี้แอดมินนำเสนอข้อมูลกันไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ